เกิดวันอาทิตย์นะคะ ห้ามเลื่อนผ่านนะคะ ช่วงสัปดาห์นี้นะคะ การเงินของคุณค่อนข้างมีปัญหานะคะดวงคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ 21-27 กรกฎาคม 2567 นะคะ ในเรื่องการเงินค่ะ แนะนำว่าให้ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เพราะว่าท้ายคลิปจะมีการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมมารับมือหากมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ ได้ไพ่3ใบนี้ค่ะเรื่องการเงินนะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะต้องใช้จ่ายเงินไปกับการดูแลรักษาสุขภาพ หรืออาจจะไปซื้อประกันนะคะ ยังไม่สามารถที่จะไปยืมเงินใครได้นะคะ ถ้าไปยืมเงินคนอื่นนะคะ ยังไม่ได้นะคะ ส่วนใหญ่เขาจะให้คำปรึกษาเรื่องการเงินมากกว่าค่ะ ช่วงนี้นะคะ การเงินค่อนข้างมีปัญหาค่ะ เงินออกไปค่อนข้างเยอะนะคะ ต้องใช้จ่ายอย่างมากเลยค่ะแล้วคุณอาจจะต้องทำงานควบกะนะคะ อาจจะต้องรับงานพิเศษเพิ่มนะคะ ถ้าใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับตาต่างประเทศนะคะ ซื้อขายต่างประเทศนะคะ ค่อนข้างดีนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบควบคุมคนอื่นนะคะ รวมทั้งเรื่องการใช้จ่ายด้วยนะคะ คุณต้องควบคุมตัวของคุณเองด้วยนะคะ เรื่องการใช้จ่ายค่ะ แนะนำนะคะ ให้ทำบุญถวายดอกกุหลาบให้พระนะคะ ทำบุญบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลนะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องการเงินค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ